มีโพสต์จากมุมมองของชาวกัมพูชานะครับที่มาในแนวเสียดสีแบบจัดเต็มเลย คือก็บอกนะครับว่าเขาค่อนข้างจะสงสัยอย่างแรง คือถ้าไทยไม่ต้องการแรงงานกัมพูชาแล้วจริงๆ อย่างที่ หลายๆคีย์บอร์ดในไทยก็หมายถึงนะครับในโซเชียลแหละ คือก็พูดแบบแซวๆนะฮะ ชอบบอกออกสื่อทุกครั้งเลยว่าทุกครั้งที่มีปัญหาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีแรงงานกัมพูชาก็ได้ แต่ทีนี้ช่วยอธิบายกลับมาสักทีเถอะทำไมอย่างพอปิดด่านแล้ว นายจ้างทางฝั่งไทยยังคงจ้างแรงงานได้อยู่ คำตอบมันเกิดขึ้นจากการที่หลายๆคนหาทางเข้าไปในไทยก็ยังคงได้งานทำอยู่ ขณะเดียวกันมีคนที่พยายามหาทางเข้าไปในไทยก็ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหน เข้าไปแล้วก็ยังคงมีงานรองรับอยู่ เหมือนประเทศไทยก็จะมีประตูหน้าที่ล็อกเอาไว้ที่ไม่สามารถเข้าได้ แต่ประตูไหนก็ไม่รู้แหละ ทำไมยังมีคนเข้าไปแล้วก็ยังสามารถหางานทำได้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานแบกของคนงานแบกของ ล้างจานหรือว่าทำงานที่ทางฝั่งนั้นไม่แตะกันแล้ว มันดูตลกร้ายอยู่นะที่ฝั่งไทยในโซเชียลก็บอกว่าไม่ต้องการแรงงานกัมพูชาหรอก มีที่อื่นทดแทน แต่ดูเหมือนว่าบริษัทบางแห่งในไทยเองก็ยังโทรตามหาคนของเรากลับไปทำงานด้วยซ้ำซึ่งเรื่องนี้นะครับความเห็นของชาวเน็ตทางฝั่งบ้านเรานะครับก็โต้แย้งกลับไปแบบจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับ โดยก็มีการตอบกลับนะครับบอกว่าถ้าจะให้พูดตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมที่เห็นว่าแรงงานกัมพูชาหาทางเข้ามาแล้วก็มีงานทำน่ะมันไม่ได้แปลว่าประเทศไทยจะต้องการแรงงานกัมพูชาอย่างที่คิดกันอะไรขนาดนั้น แต่มาสะท้อนให้เห็นปัญหาของนายจ้างบางกลุ่มในไทยของเราด้วยเช่นกัน คือนายจ้างบางเจ้าก็อาจจะอยากได้แรงงานราคาถูก อันนี้คุณก็ต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนว่า จ้างคนกัมพูชาน่ะจ้างได้ในราคาที่ถูกสุดๆแล้ว และมันก็จริงอย่างนั้น แต่ไม่ได้แปลว่าสถานการณ์ตอนนี้เราจะต้องการไง ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า คุณกำลังจะบอกว่าปิดด่านแล้วก็ยังมีคนเข้ามาหาทำงานในไทยได้ใช่ไหม โห อันนั้นไม่ใช่นะ มันน่าจะหมายถึงว่าใครบางคนอาจจะ หาทางลักลอบเข้ามาเองหรือเปล่า ซึ่งก็หมายถึงคนทางฝั่งคุณ มันหมายความว่ามีคนมากมายพยายามหาทางเข้ามาในไทย ยังมีความพยายามที่อยากเข้ามาในไทยอยู่ ทั้งที่จริงๆแล้วมันคือการที่คนของคุณเสี่ยงเข้ามาเอง บวกกับกำลังเจอกับนายจ้างที่ก็ไม่ได้มาแบบถูกต้องแน่นอน แน่นอนว่าเขาอาจจะกดค่าแรงหรืออะไรก็ตามแต่ที่อาจจะทำให้แรงงานของคุณเสียเปรียบแล้ว ทีหลังก็อย่ามาบอกว่ามันเสียเปรียบหรืออะไรยังไงล่ะ เพราะว่านั่นหมายถึงว่าคนของคุณพยายามหาทางเข้ามาเอง แบบไม่ถูกด้วย ความเห็นต่อมาครับบอกว่า ไทยน่ะรับแรงงานแบบถูกต้องเป็นแสนๆคนมาแล้ว คือถ้าประเทศต้องการจริงก็เปิดระบบเพิ่ม ไม่ใช่ปล่อยให้วิ่งข้ามป่าข้ามน้ำลักลอบเข้ามาแบบนี้ แต่การที่มันไม่สะดวกที่จะมานั่นก็หมายความว่าไทยไม่ต้องการแล้ว คุณก็ต้องเข้าใจให้มันถูกด้วย ความเห็นของอีกคนครับบอกว่าแต่เพราะตราบใดที่มีนายทุนที่คิดแต่กำไรอยู่ในไทยนะ ต่อให้ไทยจะปิดด่านหรือไม่รับแรงงานกัมพูชาเลยนายทุนกลุ่มเล็กๆเขาก็จะหาทางให้คนพยายามลักลอบเข้ามาหรือแม้แต่นายจ้างเองก็จะพยายามรับเข้าทำงานในที่สุดขณะที่ทางฝั่งของชาวกัมพูชานะครับเพื่อนบ้านก็โต้แย้งกลับมานะบอกว่ากรณีที่มีคนลักลอบเขาก็พยายามจะหาทางพูดให้มันดีให้ได้นะครับเขาบอกว่าอย่าลืมว่าคนที่ ลักลอบเข้าไปตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ไม่ใช่ตัวแทนของภาพรวมทั้งหมดอาจจะเป็นแค่คนบางส่วนที่อาจจะจำเป็นจะต้องใช้เงินจริงๆส่วนคนที่อยู่ในกัมพูชาอยู่ได้อยู่แล้วเขาอยู่ที่บ้านเกิดของเขาผมต้องยืนยันว่าเขาเนี่ยอยู่ได้อยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องกลับไปที่ทางฝั่งไทยอะไรอีกครั้งในช่วงเวลาเร็ววันขนาดนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าทางฝั่งของเพื่อนบ้านก็เข้ามาตอบกลับช่วยกันนะฮะก็บอกว่ามันใช่เลยต้องเป็นคนที่ร้อนเงินจริงๆเท่านั้นแหละถึงจะไปพยายามทำอะไรแบบนี้ในสถานการณ์ช่วงนี้ซึ่งมันก็ไม่ชัวร์อยู่แล้วที่จะข้ามไปทางฝั่งไทย แต่อย่างไรก็ตามนะครับความเห็นอีกมุมหนึ่งก็บอกว่า แต่ถ้ากัมพูชาสามารถพัฒนางานในชนบทได้มากขึ้นจริงๆนะ คนของเราไม่จำเป็นจะต้องหาทางไปไทยเลยในสถานการณ์นี้ต่อให้เราพยายามบอกว่านั่นเป็นคนส่วนน้อยที่พยายามหาทางไปก็เถอะ แต่นั่นแสดงให้เห็นว่าพอกลับมาชนบทแล้วมันไม่มีอะไรให้ทำจริงๆโครงสร้างพื้นฐานเรายังไม่พร้อม ปัญหาไม่น่าจะใช่ทางฝั่งไทยอย่างเดียวที่ยังมีคนจ้างแต่เป็นความเหลื่อมล้ำภายในประเทศของเราเองด้วย นั่นจึงทำให้คนจำนวนไม่น้อยเลยมองว่าการที่หาทางไปไทยได้จะทำให้หาเงินได้มากกว่า ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าแต่บางทีนายจ้างทางฝั่งไทยบางส่วนนะบางส่วนอาจจะเลือกแรงงานที่ไปแบบไม่ถูกหรือเปล่าเพราะว่ามันจะจ้างได้ถูกกว่าด้วย แต่ถ้าคำนึงถึงต้นทุนจริงเขาจะได้ค่าแรงค่าจ้างที่ถูกมากๆเลย แล้วก็แต่คนที่ยอมไปนะก็ต้องยอมรับให้ได้กับคุณภาพชีวิตแรงงานที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขณะที่เพื่อนบ้านอีกคนนะครับก็โต้แย้งในมุมนี้ครับบอกว่า พวกคุณไม่เข้าใจคนชายแดนทั้งความเห็นทั้งชาวเน็ตทั้งทางฝั่งไทยทั้งทางฝั่งกัมพูชาเลย คุณไม่เข้าใจคนชายแดนคนชายแดนมีความเชื่อมโยงกันมานานแล้ว มันเป็นธรรมดาที่จะเป็นแบบนั้นคุณใช้คำว่าลักลอบใช่ไหมหรือว่าหาทางเข้าไป คนชายแดนมีความเชื่อมโยงกันมานานคุณเข้าใจอย่างนี้เป็นพื้นฐานก่อนคุณปรับพื้นฐานใหม่ ทั้งการแต่งงานระหว่างครอบครัวมีญาติสองฝั่งมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะ การค้าการขายที่ค้าขายกันมานับ10 20 30 ปีตั้งแต่เล็กจนโตไหนจะวัฒนธรรม ผมจะบอกให้ว่าการปิดด่านมันไม่ได้ตัดความสัมพันธ์ทางสังคมได้ทั้งหมดเบ็ดเสร็จขนาดนั้น การแก้ปัญหามันจะต้องนานกว่านี้ไม่ใช่แค่แขวนป้ายห้ามเข้าแล้วทุกอย่างคือจบ มันไม่มีใครทำตามแบบ 100% ขนาดนั้น เหมือนว่าคนนี้จะพยายามสื่อให้เห็นภาพนะครับว่าพวกคุณไม่เข้าใจคนชายแดนคนชายแดนเนี่ยมีแม้กระทั่งญาติที่แต่งงานเชื่อมโยงกัน ขณะที่บางส่วนนะครับก็เข้ามาโต้กลับในมุมนี้นะก็บอกว่าคือถ้าประเทศไทยไม่ต้องการจริงทำไมโรงงานยังโพสต์รับสมัครงานถึงแม้ว่าจะไม่บอกว่ารับแรงงานกัมพูชาก็เถอะแต่ประกาศรับสมัครงานซึ่งถ้ามีใครไปสมัครก็ยังรับอยู่ดี ถ้าไม่อยากให้ชาวกัมพูชาไปทำงานนะงั้นก็ สร้างหุ่นยนต์สิซื้อหุ่นยนต์มาแทนเลยสิจะได้ไม่ต้องประกาศรับสมัครงานอะไรอยู่แบบนี้ผมน่ะเห็นประกาศรับสมัครงานอยู่เยอะเลยนะในงานโดยเฉพาะที่คนกัมพูชากลับไปและผมเชื่อว่าถ้าแรงงานกัมพูชาไปสมัครงานอีกครั้งนี่ก็คงจะได้งานอย่างแน่นอน โดยทางฝั่งบ้านเรานะครับก็โต้กลับไปนะครับก็บอกว่า งานหนักๆที่ลักลอบเข้ามาทำน่ะ ผมมั่นใจว่าคนไทยทำได้หมดนะแต่ที่ไม่ทำก็เพราะว่าค่าแรงมันน้อยมากๆเท่านั้น อย่าคิดว่าคนไทยทำงานแบกของไม่เป็นบางคนพูดอย่างกับว่างานที่คนไทยไม่ทำแล้วผมเห็นพูดบ่อยมากๆเลย หลายๆคนไม่ทำก็เพราะว่าค่าแรงมันน้อยมีงานอื่นให้เลือกและก็ค่าแรงสูงกว่าแค่นั้นจริงๆแต่มันไม่ใช่แปลว่าไทยจะขาดแรงงานแต่คนไทยแค่ไม่ยอมลดคุณภาพชีวิตแล้วก็ไปทำงานที่มันไม่สมกับค่าแรงเท่านั้น ผมจะบอกให้นะว่าไทยรับแรงงานเพื่อนบ้านแบบถูกกฎหมายหลักแสนทุกปีนะไม่เคยปิดรับเลย แต่ประเด็นก็คือกัมพูชาตอนนี้กำลังมีปัญหากับไทย แน่นอนว่าเพื่อนบ้านประเทศอื่นๆเขาก็เข้ามาทำงานสมัครงานกันอย่างสะดวกสบาย แต่ผลที่ได้รับคนกัมพูชาที่จะต้องทำก็คือใช้วิธีหาทางเข้ามาให้ได้ ผมจะบอกให้นะว่าการเปิดรับสมัครงานแล้วแรงงานของคุณมีงานทำหรือหางานที่ไหนแล้วก็มีงานทำเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของแรงงานมันไม่ใช่ปัญหานะแต่ปัญหาก็คือการเข้ามาแบบไม่ถูกต้องนี่แหละคือปัญหาเลยตอนนี้นะ คือคุณก็น่าจะช่วยบอกคนในบ้านของคุณว่าไม่ควรจะมาด้วยวิธีนี้หรือถ้ามันมาไม่ได้ก็อย่าเพิ่งมาจะดีกว่าไปหาทำงานที่อื่นจะดีกว่าไหม คือฝั่งของคุณพยายามจะโยงว่าเมืองไทยไม่ต้องการแล้วแต่ทำไมยังมีงานให้ทำอย่างนั้นเหรอคำตอบมันก็เลยง่ายมากๆก็คือคนที่ลักลอบเข้ามาก็เท่ากับว่าเป็นคนที่เข้ามาทำงานแบบไม่ถูกต้อง และนายจ้างที่รับเองก็เท่ากับว่าเป็นนายจ้างที่ก็ทำแบบไม่ถูกต้องด้วยเหมือนกัน โมเดลที่ว่ามามันเป็นโมเดลที่ไม่ถูกต้องหมดเลยแล้วคุณเรียกว่ามันคือการได้งานอย่างนั้นเหรอ แต่มันไม่ใช่ระบบเศรษฐกิจที่ไทยต้องการแรงงานแบบนี้นะ มันคือการละเมิดกฎทั้งคู่แหละผมก็ไม่ได้บอกว่านายจ้างทางฝั่งไทยถูกต้องเสมอไปนายจ้างที่ทำแบบนี้ก็ทำแบบไม่ถูกด้วยเช่นกัน โดยในความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าที่คนไทยส่วนใหญ่ต้องการจริงๆตอนนี้ คือไทยต้องการแรงงานถูกกฎหมายมาแบบถูกต้องและถ้าคนกัมพูชามาแบบไม่ถูกต้องหรือมาไม่สะดวกก็เท่ากับว่าส่วนมากนะเป็น ความที่มาแบบไม่ถูกต้องทั้งนั้นเลย มันไม่ใช่ความต้องการของประเทศเราหรอกนะถ้าอยากทำงานกันจริงๆคุณต้องไม่ทะเลาะไม่มีปัญหากันตั้งแต่ต้น นั่นอาจจะทำให้คุณสามารถเดินเข้าประตูหน้าได้เลยไม่ใช่ไปปีนรั้วบ้านคนอื่นแล้วก็บอกว่าเขาต้องการเราแบบนี้ก็ไม่ใช่ โดยในความเห็นเรื่องนี้นะครับก็มีคนพูดถึงต่อเนื่องกันเลยนะฮะบอกว่า ภาพเหตุการณ์มันน่าจะประมาณว่านายจ้างรายย่อยนี่แหละคือจุดที่ทำให้แรงงานกัมพูชาที่พยายามหาทางเข้ามาไทยให้ได้ถึงได้มีงานทำหรือเจ้าของโรงงานเล็กๆเจ้าของโรงงาน A ที่ต้องการแข่งขันเรื่องต้นทุนและก็กำไรให้มันสูงขึ้น แล้วทีนี้มันก็รับกับการที่นายหน้าทางฝั่งนั้นเองที่ก็ยังหาทางจัดหาช่องทางส่งแรงงานไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ถูกกว่าแบบที่เป็นอยู่ แรงงานที่มาอยู่ในสมการนี้ก็เดินทางจากกัมพูชาอยากหาเงินด่วนร้อนเงินมากๆอยากหาวิธีส่งเงินกลับบ้านสุดท้ายก็รับกันเหมาะเจาะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าคนที่จ้างอะไรแบบนี้เนี่ยก็พยายามจ้างในราคาที่จ่ายต่ำกว่าที่เป็นอยู่จากปกตินี้ก็จ่ายน้อยอยู่แล้วนะจ่ายต่ำกว่าเดิมอีก นั่นก็ทำให้พวกเขาเกิดอัตรากำไรในระยะสั้นได้เลยเหมือนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสยังไงก็ไม่รู้ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าเป็นเพราะการแข่งขันภาคเอกชนในไทยแหละ คุณรู้ไหมว่าภาคธุรกิจแข่งขันสูงผมมองในฐานะของคนที่ค้าขายกับไทยนะอันนี้เป็นคนกัมพูชาแล้วนะครับคือเขาก็บอกนะครับว่าเท่าที่ผมเห็นนะผู้ประกอบการรายเล็กในไทยนะ พยายามจะหาเลือกช่องทางที่มันก็ไม่ถูกกันแหละ เพื่อที่ให้ธุรกิจของตัวเองนะสามารถไปต่อได้ไม่ให้ถูกแซงพอจ้างในราคาที่ถูกได้ก็จะทำให้สามารถแข่งขันได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้กำไรส่วนต่างมากยิ่งขึ้นนี่แหละผมคิดว่านายจ้างรายย่อยในไทยนะคือพวกเขาทนไม่ได้หรอกที่จะให้กำไรนั้นฝืดเคืองคือถ้าจะต้องจ้างแรงงานที่ต้องจ่ายค่าจ้างในระดับที่สูงกว่านั้นนะคงจะทำให้กำไรนั้นหายหมดแน่ๆขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่า มันมีแรงงานนะที่ตัดสินใจใช้ช่องทางที่ไม่ถูกต้องแหละเพราะรู้สึกว่าไปได้เร็วแล้วก็ถูกในสถานการณ์นี้หรือไม่ก็ถูกชักจูงโดยนายหน้าด้วยอันนี้เขาพูดถึงทางฝั่งเขานะครับ เท่าที่ผมเห็นนะพอเข้าไปที่เมืองไทยก็จะไปทำงานในสภาพที่มันจะไม่มีสัญญาอะไรชัดเจนเลยแล้วก็ถูกหักค่าจ้างแล้วก็อาจจะทำงานเกินชั่วโมงที่กำหนดเอาไว้ด้วยซ้ำ ไม่อยากจะนึกสภาพนะว่าถ้าทำงานได้อย่างราบรื่นเนี่ยก็แล้วไปอยู่ก็พอจะได้เงินอยู่บ้างได้เงินเยอะกว่าอยู่ที่กัมพูชาแต่ถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วก็หนักเลย แรงงานที่เจ็บป่วยขึ้นมาในสถานการณ์นี้ขอแค่เพียงอย่าเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วกันก็อาจจะต้องไปเข้าคลินิกหรือไม่ก็ต้องเสียตังค์เองอยู่ไม่น้อยโดยเพื่อนบ้านชาวกัมพูชาอีกคนนะครับก็เผยให้เห็นนะครับว่าเขาน่ะใช้ชีวิตอยู่แถวจังหวัดที่คนหนีไปทำงานที่ไทยบ่อยๆในสถานการณ์นี้โดยเขาให้ความเห็นนะครับว่าอยากให้คนเข้าใจนะว่าการตัดสินใจลักลอบของคนหนุ่มสาวส่วนใหญ่ในบางคนยังไม่เคยไปไทยด้วยซ้ำแต่ว่าเขาเตรียมใจที่จะไปไทยเตรียมตัวที่จะไปเมืองไทยอยู่แล้วแต่พอทีนี้นะมันไปแบบเดิมไม่ได้ไปแบบไม่สะดวกส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากความกล้าหรือว่าความอยากจะผจญภัยเลยแต่เกิดจากความสิ้นหวังทางเศรษฐกิจที่มองไม่เห็นทางออกที่ชัดเจนอยู่ที่บ้านเกิดมันไม่มีอะไรเลยเศรษฐกิจมองไม่เห็นทางออกชัดเจนบางคนเข้าไปทำงานในเมืองในกัมพูชาเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าเช่ามันก็ไม่คุ้มค่าเช่าอีกบางทีบางคนเรียนสูงๆออกมาไปทำงานที่เมืองไทยมันจะดีกับทุกฝ่ายมากกว่านั่นคือสิ่งที่เขาคิดการไปทำงานในประเทศไทยนั่นคือคำตอบมันตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่างโครงสร้างพื้นฐานตลาดงานในประเทศรองรับคนได้อีกเยอะแยะมากมาย ทั้งสองความเห็นถัดมาครับก็เข้ามาตอบกลับนะฮะก็บอกว่านี่แหละคือกับดักของการพึ่งพาสถานการณ์นี้ทำให้หลายๆคนเริ่มเห็นภาพแล้วว่าการพึ่งพาไทยที่เยอะมันไม่สามารถทำให้เราไปต่อที่ไหนได้และคนที่ต้องการใช้เงินในระดับผู้คนจริงๆก็เลยต้องทำแบบนี้ คนตามชายแดนไทยกัมพูชาน่ะมีความสัมพันธ์กันนานพ่อค้าแม่ค้าการแต่งงานอย่างที่พูดถึงอะไรแล้วก็การทำงานเป็นวัฏจักร ผมก็เชื่อว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไปตัดสัมพันธ์พวกนี้ ผมว่าพวกเขาน่าจะมีความยืดหยุ่นนะยืดหยุ่นสักหน่อยให้ชุมชนระหว่างชายแดนคือต้องมาก่อนให้สามารถแลกเปลี่ยนอะไรกันได้หน่อยให้ทำมาค้าขายกันได้สักหน่อยตลาดชายแดนมันจะได้ไม่ต้องไปหาทางไปที่เมืองไทยไม่ว่าจะเป็นเท่าที่ผมเห็นแล้วเดินทางด้วยสายการบินเดินทางไปสายการบินไปในฐานะนักท่องเที่ยวสุดท้ายมันไม่ใช่นักท่องเที่ยวกันนั่นแหละคือปัญหาเลย มันต้องทำให้ง่ายกว่านี้สิ ความเห็นต่อมาครับบอกว่าก็นายหน้าแหละคือหัวใจของปัญหาเลย นายหน้าพวกเขาคือคนที่หาคนจากระดับหมู่บ้านเก็บค่านายหน้าบางครั้งก็หาทางส่งคนไปไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามแต่วิธีสายการบินเองอัปเดตล่าสุดเลยซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราไม่ตัดห่วงโซ่ตรงนี้ คนที่ยังไปทำงานที่เมืองไทยได้เรื่อยก็ยังไปได้อยู่เรื่อยๆนะหาทางที่จะไปได้เครือข่ายนายหน้าไม่ใช่เล็กๆเลย เรื่องนี้ก็มีคนพูดถึงกันต่อนะครับว่านายหน้าเป็นอาชีพที่เก่งปรับตัวมากๆแล้วก็เก่งแล้วก็ไวกว่าสถานการณ์ทุกอย่างทั้งหมดด้วยซ้ำโอ้โหอันนี้ถึงกับชมนายหน้านะฮะ คือนายหน้าอยู่ที่ประเทศเขานะครับเขาบอกว่ายิ่งถ้าเปรียบเทียบกับบางหน่วยงานในบ้านเขาเนี่ยเขาบอกว่าเก่งในเรื่องของการปรับตัวเร็วกว่า ผมสังเกตว่านายหน้าหลายเจ้าที่อยู่ในกัมพูชาไม่ใช่คนธรรมดานะแต่เรียกได้ว่าเป็นเครือข่ายที่ทำกันมานาน10 ปีเลย คือรู้เส้นทางรู้ช่องโหว่รู้วิธีที่จะไปหลากหลายเหมือนว่าพวกเขาอ่านเกมได้ก่อนที่จะเกิดสถานการณ์จริงซะด้วยซ้ำ อย่างที่เห็นอยู่เมื่อไทยปิดด่านสิ่งที่หลายๆคนคาดหวังก็คือการเดินทางมันก็จะต้องหยุดชะงักกัน แต่ไม่เลยนายหน้าก็เดินทางด้วยสายการบินสิหรือจะไปด้วยวิธีไหนแทบจะมีแพ็กเกจให้เลือกซะด้วยซ้ำว่ามันมีโอกาสทองที่เขาจะยืดหยุ่นในการเดินทางไป แน่นอนว่าปกติค่านายหน้านี่ก็อาจจะอยู่ที่หลักพันจนถึงหลักหมื่นต้นๆพอปิดด่านปุ๊บก็พุ่งเป็นหลักหมื่นเลยไม่อยู่ที่หลักพันแล้ว จ่ายแพงกว่าในสถานการณ์นี้หลายๆคนก็ยังยอมนะเพราะยังไงถ้ามันการันตีได้ว่าไปทำงานที่ไทยได้ก็ยังคุ้มค่ากว่าอยู่ที่บ้าน ก็เลยกลายเป็นว่าสถานการณ์ปิดด่านมีคนตกงานแต่ขณะเดียวกันก็มีคนจัดโปรโมชั่นเพิ่มรายได้ให้กับตนเอง อันนี้ก็พูดถึงนายหน้านะฮะที่เกิดขึ้น ขณะที่บางส่วนนะครับก็ให้ความเห็นนะครับว่าหลายคนอาจจะคิดว่าการหาทางเข้าไปอาจจะเป็นเดินป่าข้ามไร่แต่ในความเป็นจริงเดี๋ยวนี้มันคือโลกยุคสมัยใหม่แล้วและบางคนใช้วิธีที่เนียนกว่านั่นก็คือเที่ยวบิน อันนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นความเข้าใจของเขานะคือเขาก็จะคิดว่าไปด้วยเที่ยวบินนี่คือไม่มีตรวจไม่มีเช็คอะไรเลยมั้งแต่ในที่สุดนะปลายทางถ้าบอกว่ามาจากกัมพูชานะ แน่นอนนะครับว่าทางฝั่งไทยก็ต้องเช็คอยู่แล้วนะ คือก็เป็นความเข้าใจของเขาเขาก็บอกต่อนะครับว่ามันง่ายมากเลยบางคนซื้อตั๋วเครื่องบินให้เตรียมสคริปต์ตอบชัดเจนเลยมาหาเพื่อนมาเที่ยวห้างมารักษาตัวอะไรก็ว่ากันไป คือมันถึงขั้นนั้นเลย แล้วก็มีการทำจดหมายเชิญซะด้วยซ้ำนะ บางทีมีคนไทยไปรับอยู่ที่สนามบินด้วย แทนที่จะเป็นอะไรที่ไม่สมจริงบางคนเขาทำได้อย่างสมจริงมากๆสุดท้ายไปโผล่ที่โรงงานไล่ไซต์งานจนแทบไม่มีใครสังเกต เอ้า โอเคถือว่าเปิดมุมมองแล้วกันนะ เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบการเล่าเรื่องราวสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ เรียบเรียงมานั่งเล่าสู่กันฟังแบบนี้มาติดตามกันได้นะครับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมแสดงความเห็นพูดคุยกันด้วยนะครับ